เจ้าของเพิ่นโหเก่งๆ พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันได้ 400 500 วินาทีแหละ
จักอยู่ไส
จักสิตกใสเลย
ยังบ่ลงมา
ยังบ่ได้ลงได้นี่นะ 3-4 นาทีเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ลงมาฮอดอยู่นี่
ยังบ่เห็นเลย
ยังบ่มีวี่แววสิลงมาเลย หายเลยพี่น้องเอ้ย ใส เฮาคือบ่เห็นวะ
นี่ นี่ ซื่อหัวนี่ เห็นบ่ ซื่อมือข่อยน่ะ เห็นบ่
บ่เห็นพี่น้องเอ้ย บ่เห็น
ซื่อตาซื่อมือผมเลย นี่ นี่ อยู่
โอ้ พี่ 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 บ่ได้เห็นบ่ เดี๋ยวยังหมุนเตี้ยวๆ นะ เชิงขี้เมฆเห็นบ่ ได้นะ ตอบมันมามับอยู่นะ
โอ้ 400 ปลายที่สุดไป
ได้นะ เห็นบ่
โอ้ เห็นเลยแล้วนี่
แกล้งแวบๆ อยู่นะ ตอบแสงอาทิตย์อยู่นะ
โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้
ได้นะ เห็นบ่
โอ้ โต ยังอยู่เทิง
ยังอยู่เทิงพุ้น
160
ลงแบบลงเสมอ
โอ้ ว่า 420 30 นี่
หมุนติ้ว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 ลงมาพี่น้องเอ้ย ผม
ยังอยู่
ยังอยู่เหิง ยังอยู่เหิง
370 370 ได้ 430
มีโอกาสชนะสูงพี่น้องเอ้ย โอ้ เจ้าของคนหนึ่งนี่โหเก่งๆ เลยพี่น้องเอ้ย มีโอกาสได้เงินรางวัล 70,000 บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะรางวัลชนะเลิศ 70,000 บาทพี่น้องเอ้ย ของเสี่ยบอลพี่น้องเนาะ บ้านศรีสว่าง บ้านเพิ่นก็ใกล้น้ำโมงพี่น้องเอ้ย โอ้ รถแห่มาเลยโห รถแห่มาแล้ว จังหวัดไสแล้วบ่ดาว โอ้ พี่ ฮอดวังงะงนเมฆเด้พี่น้องเนี่ย เออ พูดไกลอยู่แล้ว พูดตรงหน้าพูดแล้ว เนี่ยลงมาแล้วพูด โถ แกงวิววิว มันก็บ่ได้ซ่าเด้ มันลงมาก็ได้เนาะ
มันขึ้นสูง
เออ แต่มันขึ้นสูง
วิดอยู่บ่หลังคาเฮือน
วิด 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 ตกไฮ่นาเลยแหละหั่น ปาดโถ อันนี้สิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย
ได้เท่าไหร่นะ
445 วินาทีพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นวัดกันยังไดดอก เฮาก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบั้งนี่มีโอกาสได้รางวัลชนะเลิศสูงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทำเวลาได้ดีขึ้นสูงพี่น้องเนาะ ขึ้นสูงขึ้น 445 ใช่ปะ ປາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດ້ ຖ້ວຍລາງວັນເພິ່ນຕັ້ງເຈີນເທີນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄົນຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ. ວ່າຊິພາໄປເບິ່ງບັ້ງໄຟລ້ານ ບໍ່ໄດ້ໄປຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກຊິຢູ່ທາງໃດ. ໄປເບິ່ງຈັກໜ່ອຍໄປ.
ລູກສາວເນັດຊິບໍ່ດີ.
<laughs> ນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ໂອ້ ເພິ່ນແຂນຂັນໝາກເບັງໃຫ້ຢ່າງງາມເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບັ້ງໄຟລ້ານເດ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ບັ້ງໄຟລ້ານ ບັ້ງໄຟລ້ານ.
ໄຟແສນ.
ຮະ?
ໄຟແສນ.
ເອົາ ດຽວບັ້ງໄຟລ້ານ.
ບໍ່.
ເອົາ ຫຼຽວມາຄືວ່າບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ.
ມາແຕ່ມຸກ.
ມາແຕ່ມຸກດາຫານບໍ່ນີ້? ແມ່ນ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງ
ມີແຕ່ຄົນຝັ່ງໄທ.
ໂອ້ ມັງກອນສະຫວັນ.
ມັງກອນສະຫວັນ ຢູ່ໃນນີ້ເດ້ ໝ່ອງທ່ອງທ່ຽວນີ້ເດ້.
ມາແຕ່ມຸກດາຫານເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເຮົາ.
ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເພິ່ນ. ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແມ່ເດີ ໄປແດ່ເດີ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທມາແຕ່ມຸກດາຫານພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະນີ້. ຫຼຽວມາແຕ່ໄກວ່າແມ່ນບັ້ງໄຟລ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັກໃຫຍ່ໆນະ. ແມ່ນແທ້ບັ້ງໄຟແສນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິງເງິນລາງວັນ 70,000 ບາດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄົນມາບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ກຳລັງຂັດຢູ່ຕອນນີ້. ຝີມື ຝີໄມ້ລາຍມືໃນການຂັດເພິ່ນບໍ່ທຳມະດາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍຊຳນານ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງຊິມາເປັນຜູ້ຂັດໄດ້ນີ້ກໍໄດ້. ຄືເຮົາຜູ້ບໍ່ເຄີຍຂັດກໍບໍ່ກ້າເຂົ້າໄປຈັບດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈວດຈາດ ຈວດຈາດພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ ເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງ ປ້ອງປາຍສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈ ຂອບຄຸນທຸກຄອມເມັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືວ່າຄົນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ຊົມ EP ຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສະບາຍດີເດີ.
ຊົມພູຄັກອີ່ຫຼີໄດ໋.
ແມ່ນ ບັ້ງນະສີຊົມພູຄັກຂະໜາດພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ພົບພໍ້ກັນກັບຊ່ອງພໍ່ນ້ອງມິນີຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເນາະ.
หอยปัง เมืองสองคอนเนาะ โดยได้ให้การ
โอ้ ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้วพ่อ
ทางคณะพัฒนา
บั้งไฟแสน บั้งไฟแสน
ของเมืองสองคอนเนาะ มื้อนี้ก็
อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็มาเป็นประมุขประธานเนาะ เป็นอนุกรรมการนำกันว่าซั่นซะ แต่ว่าพี่น้องชาวบ้านนาหอยปัง
น่าสิ 120 โลแล้วบ่ดาว
ดีอกดีใจหลาย
นะ
เห็นพี่เห็นน้องมาตุ้มมาโฮมอุ่นหนาฝาคั่ง
เพราะว่าบั้งไฟหมื่นนี่ 12 โลเด้
อากาศสิฮ้อนอบอ้าวแน่ ก็บ่เป็นอุปสรรค เพิ่นว่าจังซั่น
ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย บุญบ้านปังปีนี้
มื้อแลงนี่ก็ทีมงานวงดนตรี
แต่ว่าเขตคุ้มโศกตังตูนพี่น้องเนาะ บุญบ้านนาหอยปังน้อย
ผู้ใดเมือปะแม่นผู้นั้นอยากโลดแล้ว
พิเศษอีหลี
เนาะ เสียดายว่าเนาะ
แม่น
แต่ละงานนะวงดนตรีเสพได้แต่เที่ยงคืน แต่ว่างานนี่เสพได้จนสอดแจ้ง
แจ้งจ่างป่างเลยเนาะ
เปิด 6 โมงแลง
ฮอด 6 โมงเช้า
6 โมงเช้าแล้วเนาะ
<laughs> จัดหนักจัดเต็ม เอาใจสายปาร์ตี้
สามารถเข้ามอนเข้า
โอ้ ลอยเมียมาบ่เฮามื้อแลงนี่
ว่ากันเมียให้ลอย
<laughs> กล่อมเมียกล่อมลูกหลับ แต่หัวแลงลักลอยมาเฮามื้อแลงนี่ ส่วนอันจานซิกใหม่พี่น้องเอ้ย สิเข้าเฮือนได้บ่ติ <laughs> ว่าอยากชวนจานซิกใหม่เพิ่นมาปลดปล่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ เขาเอากาบกล้วยห่อได้บ่ดาว แบบว่าให้มันม่อนเนาะ เวลามันขึ้นไปให้มันม่อนจวดขึ้นนั่นดิ โอ้
มีน้ำแดง
มีหั่นแหละ
เอา มีบั้งไฟหมื่นมาแจ้งเตือนกันว่ามีบั้งไฟหมื่นอีกพร้อมแล้วว่าซั่น แต่ว่าคณะกรรมการจับ
คือสิแม่นเจ้าของเนาะ หิ้วถุงน้ำแดงนี่
เอาอาจจะจูดถวาย
ใส่แว่นนี่พี่น้องเอ้ย คือสิแม่นเจ้าของเพิ่น
เป็นมวยนอกโมง
ถวายเลย บั้งไฟล้านน่ะถวาย
หยังเพิ่นมาจูดถวายผ้าถวายแผ่น เสี่ยงโชคเสี่ยงทาย
เพิ่นมาจูดถวาย
สมฮักสมหวังสมปรารถนาเด้อ
อันนี้ค่ายมังกรสวรรค์ใหญ่พี่น้องเนาะ
บ่ให้แตกต่างหา
พี่น้องทางฝั่งไทยมุกดาหารพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังสิปล่อยออกเนี่ย แต่ก็ตอนบัดจูดเฮาก็ยังออกดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็บ่ได้อยู่ใกล้ดอก อันตรายพี่น้องเอ้ย
ไฟแสนอยู่ 25 บั้งเนาะ บั้งไฟล้านหนึ่งบั้ง เป็นรวมกันแล้ว 26 บั้งเนาะพี่น้องเนาะ เจ้า แต่สิมีบั้งไฟหมื่นแถมเข้ามานี่ก็ห้อยบ่แม่นสิเลย 30 บ่
แม่น
ทั้งเบิด 30 บั้ง
แหกหมานปีทำอิดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าไอ้หยังก็ตามมื้อเช้านี่ก็ลืม
โอ้ มีโดรนอีกแล้วบ่ดาว
แต่ว่าแม่นเนาะพี่น้อง แตกเอา แตกเอา
บ่แม่นว่า
ก็ถือว่า
บ่แม่นลบ บ่แม่นลู
แม่น
ลูกหลานก็สับสนหลายอันหลายแนว
จักสิเฮ็ดหยัง บ่ได้ใส่
เนื่องจากว่าบ่ทัน
จะสิเอาโดรนบินนำพุ้นเด้นี่
เนาะ จังซั่น
เด้ เริ่มเลยพี่น้องเอ้ย
เจ้ามาเฮ็ดสักหลักเมืองเพิ่นก็
โอ้ ทีมงานเจ้าภาพเพิ่นพี่น้องเนาะ ถุงเงินพารวย
ใครเนี่ยแต่เพิ่นประโยชน์แฮงเนาะ
เจ้าของเพจ
ก็ปลอดภัยทั้งทรัพย์สินและก็ชีวิตของพี่น้องเฮา เพียงแต่ว่าเพิ่นตกเพิ่นตื่น
นี่บ่
เพิ่นท้วงซื่อๆ ว่าซั่นเนาะ
ໃນກໍເຮັດເພຈກ່ຽວກັບເພຈ.
ເອົາ ສຳລັບບັ້ງໄຟໝື່ນເນາະ ຫາກະກຽມຂຶ້ນຫ້າງ ຂຶ້ນຫ້າງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາຈາກ
ໄປ ຖອຍອອກມາເຮົາ
ທ້າວເອັກຕຣາ
ຢູ່ໃກ້ຫຼາຍ ອັນຕະລາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕຽມຂຶ້ນຫ້າງ.
ເຈົ້າໂທຫາບາລີກໍບໍ່ໄດ້.
ຍັງໃສ່ໝໍ້
ພ້ອມແລ້ວຈີ່ເລີຍຄັບ.
ໄຟໝື່ນພີ່ນ້ອງທາງນັ້ນ. ໂອ້ ຈົວ
ບັ້ງໄຟໝື່ນກໍສຽງ
ບໍ່ທຳມະດາພີ່ນ້ອງ ບັ້ງໄຟໝື່ນນີ້ກໍໄດ້.
ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ວ່າ
ໄປ ໄປ ໄປ
ບັ້ງໄຟນ້ອຍກໍສາມາດມາລົງທະບຽນຈູດໄດ້ເລີຍເນາະ.
ພິລຶກພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຟນ້ອຍກໍໄດ້
ເວລາຫຼືບໍ່ມີຄິວເນາະ ສາມາດມາຂຶ້ນທະບຽນ ຖືວ່າຈູດໄດ້ເລີຍ.
ໄຟນ້ອຍກໍບໍ່ທຳມະດາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເນາະ ເພື່ອຖວາຍຟ້າຖວາຍແຖນໃຫ້ຝົນຕົກຊະເນາະອາຈານ
ຈູດ ເຂົາເຈົ້າມາຈູດຄືກັນ.
ຕົກມື້ນີ້ແລ້ວບຸນແລ້ວງານກ່ອນ ຕັກບາດຢາດນ້ຳສາກ່ອນ.
ຈູດ ຈູດ ເຂົາເຈົ້າມາຈູດ.
ໄຟນ້ອຍບັ້ງນີ້ຍັງຢູ່ໃນທິດທາງທີ່ບໍ່ປອດໄພນະຄັບ. ບັ້ງໄຟເປັນບັ້ງໄຟຄໍຫາງຫັກແລ້ວນະຄັບ. ເບິ່ງທິດທາງນະຄັບ ບໍ່ທັນໄດ້ປອດໄພປານໃດເດີ.
ອ້າວ ຜູ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຂໍໃຫ້ມີຄວາມລະມັດລະວັງເນາະ ຢ່າປະໝາດເປັນເດັດຂາດ ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ.
ດ້ານຫຼັງຮ້ານບັ້ງໄຟ
ບັ້ງໄຟມາຈາກມຸກດາຫານບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ແມ່ນ ມັງກອນສະຫວັນ ມັງກອນໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັງກອນສະຫວັນ ຫຼືວ່າມັງກອນໃຫຍ່ ຊື່ເພິ່ນສອງຊື່.
ສ່ວນລຳຕົວອີກເຄິ່ງໜຶ່ງກັບຫາງນະຄັບ.
ກຳລັງຊິຂຶ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ມຸກດາຫານເນາະ ບັ້ງຕົວນັ້ນເດ້.
ບັ້ງຕົວນັ້ນ ເພິ່ນເວົ້າຢູ່ເມື່ອກີ້ນີ້ ລືມເລີຍ ລືມເລີຍ.
ເອົາ ຫຼັງຈາກບັ້ງໄຟໝື່ນທະຍານຂຶ້ນສູ່ດາດຟ້າເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ລໍລຸ້ນບັ້ງໄຟແສນ ທີ່ກຳລັງຈະທຳການຈູດຖວາຍຟ້າຖວາຍແຖນ ແລະກະມີການລຸ້ນການທຳເວລາ. ນັ້ນກໍຄືບັ້ງໄຟຈາກທາງຄ້າຍບັ້ງໄຟນະຄອນບາງໄຊໃຫຍ່ ມັງກອນສະຫວັນຈາກມຸກດາຫານ
ຫານ ຫານອີກໄດ໋. ນີ້ບັ້ງນີ້ແຫຼະຊິຂຶ້ນກ່ອນນະ. ມັງກອນສະຫວັນນີ້.
ແໜ້ນແລ້ວ ມັນສັບພຽງ ເຂົາມັດຫາງໃຫ້ມັນແໜ້ນ
ເຈົ້າມັດຫາງແໜ້ນແລ້ວມັນຊິຢູ່ຫ່າງເຫິງໄດ໋.
ສຸດທ້າຍ
ແຕ່ມັດ
ເປ
ແໜ້ນຫຼາຍກໍບໍ່ດີ
120.
ມັນກໍ
ບັ້ງໄຟນ້ອຍເດີ ບັ້ງໄຟນ້ອຍ.
ເອົາ ຄ້າຍມັງກອນສະຫວັນຢູ່ຂ້າງຊ້າຍຫຼືຂ້າງຂວາເນາະ ແຈ້ງອະນຸກຳມະການແດ່ເດີ ສັບສົນໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເຈົ້າ ຄອນເຟີມຕື່ມກໍໄດ້ ຄອນເຟີມຕື່ມ ຊ້າຍມືຫຼືຂວາ?
ມັງກອນສະຫວັນ
ຊ້າຍມື ຊ້າຍມື.
ຊ້າຍມືເປັນຂອງໃຜ? ມັງກອນສະຫວັນຄືກັນບໍ່?
ບໍ່ ບັ້ງດຽວ.
ຄົນລະຄ້າຍເນາະ ຄົນລະຄ້າຍເນາະ.
ຄົນລະຄ້າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຈ້ງແດ່ເດີ ບັ້ງຂວາມືເປັນຂອງໃຜ?
ຈັ່ງຄ່ອຍມາແຈ້ງຄັບ ປ່ອຍມັງກອນສະຫວັນກ່ອນ ຈັ່ງຄ່ອຍມາແຈ້ງ.
ເຈົ້າ ທີ່ແນ່ນອນຄອນເຟີມແລ້ວຢູ່ທາງດ້ານ
ຊ້າຍມື
ຊ້າຍມືເນາະ ຂອງບັນດາທ່ານເປັນບັ້ງໄຟຂອງທາງດ້ານຄ້າຍບັ້ງໄຟນະຄອນບາງໄຊໃຫຍ່ເນາະ.
โอเค คงจะคอนเฟิร์มแล้ว
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตรายงานผลบั้งไฟ
จวดจวดพี่น้องเอ้ย
ประเทศไทยครับ แอด
บั้งไฟพี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย จวดจาดนำกันมื้อนี้ เพื่อสิได้จูดแต่ละบั้งก็ใช้เวลาหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิประกอบแล้ว เพื่อสิประกอบแล้วแต่ละบั้งบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ใครแน่แต่ว่าเพิ่นมีสองหาง
อ๋อ หมายถึงว่าอยู่ทางฝั่งนั้นเพิ่นก็ทำการจุดบั้งไฟคือกันในเวลาเดียวกัน
แม่น
โอ้ย ข้าน้อยละงงอยู่
ทางฝั่งไทยพุ้นละ
ที่ว่าประกาศผลล่วงหน้าของบั้งไฟมังกรบั้งไฟใหญ่หรือว่าแม่นเนาะ
บ่เด้
โอ้ย เป็นไงเด้อ
ส่งตัวแทนมาบอก
ตอนนี้เพิ่นกำลัง
ส่งตัวแทนมาบอกด้วย
เจ้า
ถวายอยู่พี่น้องเนาะ ถวายเจ้าที่
เพราะว่าบั้งไฟที่ยังตกค้างกันอยู่เด้อ ที่ยังบ่ทันได้เข้าคิวพี่น้องเอ้ย ก็มีบั้งไฟของทางเสี่ยโหย เสี่ยโหยหงคำ เจ๊นางเนาะ จากบ้านโพนทราย นครไกรสอนพรหมวิหารเด้อ ยังเป็นบั้งไฟตกคิวกันอยู่เนาะ เนื่องจากว่าเพิ่นบ่ทันพร้อมในภาคเที่ยง เลยมาฮอดภาคแลง ภาคบ่ายๆ ค่ำๆ นี่กะยังบ่ทันได้มาแจ้งเทื่อว่าพร้อมหรือยังขะน้อย
เอา เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
และ
ลุ้นนำกัน ลุ้นนำกันบั้งนี่
บั้งไฟจากทางนครปากเซเด้อ ยังบ่ทันได้มาแจ้งเทื่อ ทีมงานเสี่ยนก เสี่ยดาฟี่ จากนครปากเซ แขวงจำปาสัก ภาคใต้เฮาเนาะ
ทีมงานครับผม
ส่วนบั้ง
ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
ฐานนะครับ หันหน้าเข้าฮ้านอยู่ขวามือนะครับ หางสีม่วงๆ สีชมพูอองตองนี่ เป็นของเสี่ยลบจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
โอเค
โอ้ อำนาจมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ขอบใจ ขอบใจและขอบคุณ
อำนาจมาอีกแล้วบั้งหนึ่ง
ขอบคุณทางท่าน
บั้งนี้มุกดาหาร สองบั้ง
สนามทางฝั่งนั้นเนาะ
แสดงว่าพี่น้องฝั่งไทยเบิดสองเลยพี่น้องเอ้ย
16 ใน
โอ้ สู้เขาเจ้าว่า บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
เบื้องขวามือ นั่นคือทีมงานเสี่ยลบจากอำนาจเจริญฝั่งประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ
มาแต่ฝั่งไทยพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาแต่ว่าเพิ่นสิจุดนำหลังเนาะ เพิ่นจุด
หลายหลายหลาย
ที่ 12
ปีหน้าฟ้าใหม่พี่น้องเนาะ เตรียมการไว้แต่ไกลเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิมาร่วม มาได้พี่น้อง มาได้
ทยอยถอยออกครับ กำลังทำการบูชาถวายฐาน หน้าที่ระทึกใจกำลังจะเกิดขึ้น
กำลัง กำลังลุ้น ลุ้น ลุ้น ลุ้น
สายตาใจจดใจจ่อนะครับ จ้องมองไปที่ฮ้านจุดบั้งไฟแสนนะครับ
เอาท่านผู้ชมเนาะ จงระมัดระวังเนาะ การบั้งไฟสิขึ้นฟ้าเนาะ
กำลังสิขึ้นพี่น้องเอ้ย
มีชุดประดับหรือไม่
เด้ ผู้เพิ่นสิมัดพี่น้องเอ้ย
นะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นออกห่างกันหน่อยก่อน
เตรียมการ ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ທີມງານເພິ່ນນະ ໃຫ້ສັນຍານກັນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ວ່າຊັ້ນ.
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວຄັບເນາະ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວຄັບ. ຂໍອະນຸຍາດນະຄັບ ຂໍອະນຸຍາດ ບັ້ງໄຟພ້ອມ ຄົນພ້ອມ. ຂໍອະນຸຍາດຄັບ ຂໍໃຫ້ທີມງານຄ້າຍບັ້ງໄຟມັງກອນສະຫວັນບາງໄຊໃຫຍ່ຈາກຈັງຫວັດມຸກດາຫານ ຈົ່ງໂຊກດີ. ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ ໄປ ໄປ.
ໄຟໝົດບໍ່? ຢ້ານໄຟໝົດເດ້.
ທາງເສຍປີບເຮົາຫາແບັດສຳລອງເອົາໄວ້ເດີ ແບັດສຳລອງ ແບັດມັນເປັນອ່ອນໆ ເປັນຕົວຕີທຸກບັ້ງເລີຍນະ.
ແບັດອ່ອນແລ້ວ ແບັດອ່ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮະ?
ໄອ້ຮ້ອນ
ໃສ?
ໄຟບັ້ງນີ້ແລ້ວກໍຈົບຄລິບ.
ແບັດໝົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ແບັດສຳຮອງອີກ.
ບໍ່ໄດ້ພ່ວງແບັດ ໄດ້ພ່ວງ
ໄດ້ພ່ວງເອົາບໍ່?
ເອົາ ລໍລຸ້ນກັນຈັກໜ່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອາດຊິຍັງມີບັນຫາໃນສ່ວນຂອງແບັດເຕີຣີ ແບັດເຕີຣີອ່ອນ ຫຼືແບັດເຕີຣີເບິດເນາະ ບາດນີ້.
ພ້ອມຄັບ ຂໍອະນຸຍາດຄັບ ຂໍໃຫ້ທີມງານຈົ່ງໂຊກດີຄັບ. ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ ໄປ
ໄປເທື່ອສອງ.
ໂອ້ຍ
ໄປແບບມິດຈິມຊິມອີກແລ້ວບາດນີ້.
ຍັງບໍ່ໄດ້
ຍັງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕຽມຕໍ່ສຳລອງໄວ້ນຳເດີ ເຊັກເບິ່ງແບັດເບິ່ງ ອາຈານ ເຊັກເບິ່ງແບັດເບິ່ງ.
ເອົາ ຂໍອະນຸຍາດທາງວິຊາການເພິ່ນເຊັກຄືນອີກເທື່ອໜຶ່ງກໍແລ້ວກັນເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອາດຈະມີບັນຫາໃນສ່ວນຂອງແບັດເຕີຣີ
ມີບັນຫາ ແບັດເຕີຣີມີບັນຫາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຈັ່ງໃດເດ້?
ເນາະ ບໍ່ໄດ້ຈຸດຊະນວນດ້ວຍກັບໄຟແຊັກ.
ເພິ່ນເອົາໄຟແບັດເຕີຣີ
ເພາະວ່າ
ອັນນັ້ນເອົາພີ່ນ້ອງເນາະ
ຂອງເຮົາເນາະ ອາດຈະເຊບຕີ້ໃນສ່ວນຂອງຄວາມປອດໄພ.
ເບິດບໍ່ແບັດ ບັ້ງໄຟກໍບໍ່ຂຶ້ນນີ້.
ກວດກາເບິ່ງຈຸດຊະນວນເບິ່ງເບື້ອງຂ້າງບົນຂ້າງເທິງເນາະ ມີບັນຫາໃນສ່ວນຂອງຊະນວນເຈັບບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ? ເພາະວ່າບັ້ງໄຟມີການເຄື່ອນຍ້າຍເນາະ ໃນໄລຍະເສັ້ນທາງທີ່ຍາວໄກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂ້າມຝັ່ງມຸກດາຫານ ໂດຍຜ່ານຂົວມິດຕະພາບ 2 ສະຫວັນນະເຂດມຸກດາຫານ ແລະກະເດີນທາງດ້ວຍລົດເນາະ ຈາກເທດສະບານນະຄອນໄກສອນພົມວິຫານ ມາຮອດບ້ານນາຫ້ວຍປັງນີ້ກໍຖືວ່າຫຼາຍສິບກິໂລພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາດຈະເຮັດໃຫ້ບັ້ງໄຟເຮົາມີອາການໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເມື່ອຍລ້າໃນການເດີນທາງບໍ່?
ເມື່ອຍແລ້ວກໍເລີຍຂຶ້ນຍາກແດ່ຈັກໜ້ອຍ.
<laughs> ເດີນທາງມາໄກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຈາກອຳນາດຈະເລີນ ເອີຍ ມຸກດາຫານພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວເພິ່ນຊິປ່ຽນໃໝ່ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ເພິ່ນວ່າ ບັ້ງໜ້າຊິຂຶ້ນກ່ອນບໍ່ຈັກ.
ທີມງານເພິ່ນກໍບໍ່ໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາກໜ້າຫຼາຍຕາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາ ໃຈເຢັນໆໜ້ອຍໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ຕອນນີ້ທາງຝ່າຍເຕັກນິກເພິ່ນກະກຳລັງ
ກວດກາຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ
ສາເຫດຢູ່
ເປັນແນວໃດເດ້ເພິ່ນວ່າ
ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ
ແບັດເບິດບໍ່ວ່າຊັ້ນ.
ເວລາພ້ອມແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ.
ບັ້ງນະຊິຂຶ້ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາລົງມາກ່ອນ ລົງມາກ່ອນ ຈະປ່ອຍບັ້ງພຸ້ນກ່ອນ. ເອົາຄວາມປອດໄພມາກ່ອນນະຄັບ ຢ່າເພິ່ງ ຢ່າເພິ່ງ ຢ່າເພິ່ງ.
ແມ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືວ່າແຕ່ເສັ້ນເຂດເນາະ ທີ່ໄດ້ເຮັດຮົ້ວກັ້ນ ຫຼືວ່າອັນນັ້ນໄວ້ ກໍຖືວ່າໃຫ້ອອກຈາກສະຖານທີ່ຕົງນັ້ນກ່ອນເນາະ ເນື່ອງຈາກເພິ່ນຊິທຳການຈູດວ່າແນວນັ້ນສາເນາະ.
ດ້ານຫຼັງຖານຂະຫຍັບນະຄັບ ດ້ານຫຼັງຖານນະຄັບ. ຢ່າໄອ້ມໍເຕີໄຊເຮົາ ມໍລົດຈັກເຮົານັ້ນ
ຍັງອອກຂະຫຍັບກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພ້ອມແລ້ວເບື້ອງ
ຂໍອະນຸຍາດຄັບ ຂໍອະນຸຍາດ ຄວາມປອດໄພ
ຫາງສີຊົມພູ
100% ແລ້ວນະຄັບ. ຂໍໃຫ້ທີມງານເສຍລົບນະຄັບ ຈາກຈັງຫວັດອຳນາດຈະເລີນ ຈົ່ງ
ຈະເລີນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສາມ
ສອງ
ສອງ ໜຶ່ງ ໄປ.
ເອີຍ
ຈ່ອຍມ້ອຍ
ໄຟບໍ່ມີ
ແບັດບໍ່ມີ.
ເອີ ມັນແບັດອ່ອນອີ່ຫຼີບໍ່?
ແບັດເບິດ
ຈັ່ງໃດ?
ລຸ້ນຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ລະບັ້ງ
ລູກນີ້ມີໄຟບໍ່?
ລຸ້ນຂະໜາດແຕ່ລະບັ້ງເລີຍ ບໍ່ທຳມະດາ.
ດຽວເພິ່ນເຊັກແປັບໜຶ່ງຄັບ ເພິ່ນເຊັກໄຟແປັບໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍ
ດຽວ
ແບັດແລ້ວ ແບັດມີບັນຫາແລ້ວ.
ຕຽມເລີຍຄັບ ແບັດສຳຮອງຕຽມເລີຍ.
ແບັດມີບັນຫາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປຄັບ ໄປ ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ ໄປ.
ບໍ່ໄດ້ ແບັດບໍ່ມີ.
ປ່ຽນໝໍ້ບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄຟບໍ່ມີ
ໄຟບໍ່ມີ ໄຟບໍ່ມີ.
ເອົາໝໍ້ໄຟບໍ່ມີ ຫັນໜ້າເຂົ້າທາງຊ້າຍມືຄັບ.
ລຸ້ນມັງກອນສະຫວັນອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປລຸ້ນຖານນັ້ນ ມາລຸ້ນຖານນີ້ຕໍ່ອີກ ມັນ
ລຸ້ນກັນລະທຶກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທີແລກວ່າບັ້ງຫາງຊ້າຍມືຊິຂຶ້ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ພັດບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກໍບັ້ງຂວາມື ຂວາມືກໍບໍ່ໄດ້ ແບັດເບິດ. ບາດນີ້ມາຊ້າຍມືອີກພີ່ນ້ອງເນາະ ສະຫຼັບໄປສະຫຼັບມາຢູ່. ເອົ້າ
ລຸ້ນກັນຕາສວນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ລຸ້ນ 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 ລຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສອງຫາງເນາະ
ສອງຫາງ
ຫາງນັ້ນກໍບໍ່ຂຶ້ນ ຫາງນີ້ກໍບໍ່ຂຶ້ນ ມາກັບມາຫາງນີ້ອີກພີ່ນ້ອງ ຊິຂຶ້ນຫຼືບໍ່ນະ.
ຄັນຈູດບໍ່ເບິດກໍຜູ້ເຂົາບໍ່ໄດ້ຈູດມັນກໍເສຍດາຍແຫຼະ.
ເສຍດາຍແຫຼະ.
ເຮຍບິນກໍມາແລ້ວບັດນີ້.
ເພາະວ່າງານອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນຊິງ່າຍໆເດ້ເນາະ.
ເຮຍບິນເພິ່ນໄປກ່ອນເນາະ.
ເວົ້າງ່າຍໆນະ ມັນບໍ່ແມ່ນທຳມະດາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ມາ
ງານບຸນບັ້ງໄຟນີ້ ເພື່ອຊິຈັດໄດ້ແຕ່ລະສະຖານທີ່ນະ.
ດຽວຖ້າເຮຍບິນເພິ່ນໄປກ່ອນ ມາຊື້ຂອງເຮົາ
ພ້ອມ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດຽວຖ້າເຄື່ອງບິນໄປສາກ່ອນ ສ່ຳນີ້ບໍ່ເຫຼືອເດ້ນັ້ນນະ.
ໂອ້ ເຄື່ອງບິນ
ໄປ ພໍ່ຄັບ ໄປເລັວໆ
ເຄື່ອງບິນກຳລັງມາ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຂັດ ມາຂັດ ຂັນຈັງຫວະຈັກໜ່ອຍ. <laughs> ເຂົາເຈົ້າຄືເຫັນຫວາ?
ບັ້ງໄຟອັນຕຳເຄື່ອງບິນບໍ່?
ເຂົາເຈົ້າຄືເຫັນເນາະ ເຄື່ອງບິນມາ ຫຼືວ່າເຣດາເຂົາເຈົ້າຈັບໄວ້ຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ເຂົາກໍຊິມີເຄື່ອງຕວດ ແລ້ວກໍສະແກນມາກ່ອນແລ້ວ
ແລ້ວກໍສ່ອງກ້ອງລົງມາ.
ໜ້າຊິມີເດ້ ໝ່ອງເຂົາເຈົ້າຕວດນະ. ໂອ້ ເຄື່ອງບິນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂໍໃຫ້ທີມງານຄ້າຍບັ້ງໄຟມັງກອນສະຫວັນນະຄັບ ບາງໄຊໃຫຍ່ ຈັງຫວັດມຸກດາຫານ ຈົ່ງໂຊກດີ.
ສາມ ສອງ
ສອງ ໜຶ່ງ ໄປ
ໄປ ຈົວ ເດ້ ຂຶ້ນແລ້ວວ່າຊັ້ນ. ຫາງຂາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແບບໃດ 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 ໄປເລີຍ.
ໄປແບບບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ ເມືອບ້ານແລ້ວ ເມືອບ້ານ
ເມືອບ້ານລິບໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມືອມຸກດາຫານພຸ້ນລະ.
ໂອ້
ໄປແບບ ປຸ້ນຂະໜາດເລີຍ. ໄປ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕ້ອງຊິງວາງໃຫ້ເລັວນະຄັບ ຊິງວາງໃຫ້ເລັວ.
ເອົາ ທີມສ່ອງກ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ່ອງເບິ່ງ ສ່ອງເບິ່ງ ເພິ່ນວ່າຊິໄປຮອດໃສ.
ພຸ້ນແຫຼະ ລົງ
ເມືອມຸກດາຫານບໍ່?
ບໍ່ ລົງເມືອມຸກດາຫານບໍ່ ຫຼືເມືອອຳນາດ?
ມຸກດາຫານຕິໂຕນີ້
ຮຽບຮ້ອຍ.
ມຸກດາຫານຕິໂຕນີ້.
ອົງສານີ້ຕ້ອງເບົາສະຖານດຽວນະຄັບ.
ເອົາ ທີມສ່ອງກ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນີ້ ຫາຍແນ່ນອນເພິ່ນວ່າ.
ຫຼາຍຕົວ ເພາະວ່າເປັນປ່າເປັນພື້ນນະຄັບ ມັນຍາກ.
ຈັກໂຕນີ້ເບິ່ງ ສອງ ສີ່ ຫົກ. ທີມງານຈັບເວລາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສຍແຕ່ອັນແດດສ່ອງຕາຈັກໜ່ອຍເພິ່ນວ່າ.
ການລ້າງເລົາກໍຍັງທຳງານໄດ້ຕໍ່ເນື່ອງຄັບ ລະບົບຫົວສຸດຍອດສຸດຍັງບໍ່ເປີດນະຄັບ ມີອາການເຜົາດັນໆ.
ຍັງໄປຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຍັງໄປຢູ່ ໄປເລື້ອຍໆ. ປາດ ໄກອີ່ຫຼີນີ້.
ຂ້າມໄທ
ເມືອມຸກດາຫານລິບໆເລີຍ.
ເດີ ຈະມັນຢູ່ໄກ.
ປາດ ໄກອີ່ຫຼີນີ້ ຍັງໄປຢູ່
ຍັງດັນຢູ່
ດັນຕະຫຼອດ.
ປະຊາສຳພັນຕື່ມເນາະ ສຳລັບຄ້າຍບັ້ງໄຟແຕ່ລະຄ້າຍເນາະ ເລັ່ງເຂົ້າເດີເນາະ ເນື່ອງຈາກເວລານາທີຂອງເຮົາຊິບໍ່ພຽງບໍ່ພໍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.